มาแล้วจ้ามาแล้วกับการเล่นของเล่นใส่ถ่านกันครับ ตัวแรกก็คือเจ้าสุนัขสีเหลือง นี่มันมีเสียงดนตรีด้วย มันมีไฟแล้วมันก็วิ่งเร็วเลยทีเดียวนะครับ มันเหมือนไซบีเรียเลยนะครับ เจ้าตัวนี้ ต่อไปครับเป็นเจ้า duck เป็ด ออกไข่ได้ด้วยดูสิ แต่มันไม่มีไข่ให้ออกนะครับ ต่อไปครับนี่ แล้วก็ตัวนี้ครับ fish นี่อีกตัวหนึ่งอ่ะวิ่งคู่กันเลย โอ้ชมพูวิ่งเร็วมาก ตัวต่อไปนี่แบรคิโอซอรัส สีน้ำเงิน แคบปู frog Crocodile เอา โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย